จุดเริ่มต้นที่พี่เบ๊ดรู้ตัวว่าตัวเองเป็นทอมรู้ตัวเมื่อไหร่ พี่ต้องทำธุรกิจในบ้านอีกมันมีแรงกดดันเยอะไหมแล้วพี่จัดการกับตรงนั้นยังไง
โคตรเยอะ พี่ว่ามันเป็นนี่เว้ยถ้าพี่แบบมองนะมันจะมีพ่อแม่ที่เขามองว่าเราเป็นแบบของเขาอะ
คือ
พี่ว่ามันเป็นจุดหลักๆในชีวิตเลยนะของทอมหลายๆคนด้วยอะที่ทำให้เขาแม่งแบบไม่กล้าเป็นตัวเองแล้วมีความรู้สึกกดดันมันคือความที่จะต้องพิสูจน์ตัวเองตั้งแต่เด็กฉันเป็นทอมอะมันเป็นได้นะเป็นทอมไม่ผิดนะ
ยินดีต้อนรับพี่เบ๊ดนะคร
สวัสัดีค่ะเบ๊ดจาก
บ
Betty Story ค่ะ
เขินวะ
เออเนี่ย นี่คือให้พี่มาจบเพราะว่าอะไรเนี่ย
คือหนูแค่รู้สึกว่าพี่อ่ะให้เกียรติหนูในการที่พี่เอาหนูไปเปิด อีกอันนั้นใช่ไหม
ถามปั๊บตอบปุ๊บคิดว่าตรงไหนของตัวเองที่มีเสน่ห์ที่สุด
ยากเลย
มันทั้งตัวเนาะ
เฮ้ยไม่จริงหรอกบ้า แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าแบบเราอยากได้แบบ ตัวตึงเลยมาแบบ finale ให้เราหน่อย
แต่วันนี้ไม่มาถามพี่แบบนั้นใช่ปะคำถามแบบ
ถามปั๊บตอบปุ๊บ
18บวกไม่มี
อยากมีไหมมี <laughs> อยากมีก็ได้
ไม่อยากไม่อยากไม่อยาก ไม่เป็นไรเอาแบบปกติดีกว่า
ก็คือพูดจริงๆอ่ะหนูว่า ชั่งใจนานมากว่าเราจะทำรายการไปเวไหนดีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบโอเคเราก็ทำการบ้านมาแล้วเราก็รู้สึกว่าสุดท้ายแล้วอะไรที่เราอยากทำอะไรที่มันเป็นความ
อืม
อยู่ในใจเราอ่ะหมายถึงว่าคือหนูเป็นคนที่ชอบเรื่องของการ
อืม
ได้รับแรงบันดาลใจการสร้าง inspiration หรือแบบ
อืม
ชอบฟังประสบการณ์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากให้พี่มาแชร์อะไรให้กับรายการของเราแล้วก็เพื่อนๆที่ดูรายการของเราอยู่นิดนึง
อืม อืมได้เลย
นุ้ยเป็นเกียรตินะเนี่ยยังตื่นเต้นอยู่เลยเนี่ย
โหเวอร์เวอร์
ขาสั่นเลย <laughs> เริ่มแรกเลยคือเราแค่อยากรู้ว่าจุดเริ่มต้น
อืม
ที่พี่เบ๊ดรู้ตัวว่าตัวเองอ่ะเป็นทอมอ่ะ
อือหือ
รู้ตัวเมื่อไหร่
พี่อะรู้ครั้งแรกเลยอะตอนอายุอนุบาลสอง
อนุบาลสองเลยอ๋อ
ใช่คือตอนคือแบบรู้ว่าชอบอยากเป็นเด็กผู้ชายมากกว่า
อ่าฮะ
อยากชอบเตะบอลชอบแต่งตัวเป็นผู้ชายไม่ชอบใส่กระโปรงชอบเล่นกับพี่ชายไง
อ่า
เออชอบอะไรแบบนั้นอะไรเงี้ยแต่ถ้ารู้จริงๆเลยอะชอบผู้หญิงคนแรกคือป .4
อ่าฮะ
ตอนนั้นก็แบบแต่ก็งงๆเพราะว่าเรียนหญิงล้วนนะมันก็แบบเออชอบรุ่นพี่คนนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
feel ประมาณนั้น
อยู่ป .4 ก็คือแอบชอบแล้ว
ใช่
เริ่มเลย
ใช่
อุ้ยแต่ก็ถือว่ารู้ตัวเร็วมากเลยนะ
พี่ว่าเพราะว่าพี่อยู่กับพี่ชายด้วยมั้งแล้วก็เล่นกันแบบ พอบ้านมาทำมวยใช่ไหมมันก็จะเล่นอะไรแบบเล่นมวยปั้ม
อ่า อ่า
ล็อกขาอะไรอย่างเงี้ยมันเล่นแต่กิจกรรมผู้ชายเว้ยเออไม่ได้ชอบเล่นตุ๊กตาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อืม
feel ประมาณนั้น
ก็คือจุดที่ทำให้เรารู้สึกเริ่มรู้ตัวแล้วว่า เราไม่ได้อยากเป็นผู้หญิงอ่ะมันก็คือเรื่องราวพวกนี้ถูกปะ
อืม ใช่มันก็น่าจะโดนหล่อหลอมมา
แล้วมัน แล้วตอนที่ชอบแอบชอบรุ่นพี่คนแรกอ่ะอันนั้นคือเรารู้สึกว่าเราชอบในเชิงชู้สาวหรือเราแค่รู้สึกว่าอุ้ยพี่คนนี้น่ารักจังอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ มันชอบแบบว่าเห็นแล้วใจมันเต้นอ่ะ มันเขินอะไรอย่างเงี้ยเออว่าเห็นเขาวิ่งเดินมาวิ่งหนีไปอีกทางหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ่า คือเห็นไม่ได้เขิน
เออตื่นเต้น อะไรอะ แล้วเขามาจีบด้วยนะ
จริงเหรอเอาแล้วเราไปทำอะไรให้เขาแบบว่าอยู่ดีเขาก็แบบมาจีบ
เออ ไม่รู้ แบบก็ไม่รู้พี่เขาเป็นเด็กป .4 ปกติอะ
เราไม่ได้เข้าหาเขาก่อนเหรอ
ไม่ได้เข้าหาเฮ้ยเขาก็มาจีบแต่ก็ชอบเขานะแต่ก็กลัวอย่างเงี้ย
แล้วเขาจีบเรายังไงอะ
ตองตองปะ ส่งจดหมายเอาขนมมาให้เด็กกับมือแบบเขียนเพลงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องแบบนั้นปะเออ
จดหมา ย เอา เอ็นดูอ่ะ เออเออเออ
อะไรอย่างนั้นแหละ
มันก็เลยแบบทำให้เรารู้สึกว่าเออใช่แล้ว
ใช่
อันนี้ ประสบการณ์หนู
อืม
บ้านก็จีน
อืม
เหมือนกันแล้วเราอะรู้สึกว่าหนูมีพี่ชายสองคน น้องชายอีกสามคน
อืม ฮะลูกคนกลางที่เป็นผู้หญิงเหรอ
แต่ ถูกมันหลุดมาหนึ่งหนึ่งก็คือจริงๆอะมีน้องสาวอีกคนหนึ่งด้วยแต่คือก็คือมีพี่ชายแท้ๆเลยหนึ่งคนแต่ว่าที่เหลือเป็นลูกพี่ลูกน้องแต่ก็เป็นชายหมดและมีผู้หญิงเพิ่มอีกหนึ่งคน
อ่าฮะ อ่าฮะ อ๋อ อ่าฮะ
ซึ่งเราอะเป็นอย่างเงี้ยแล้วหนูเลือกที่จะไม่เข้าบ้านในช่วงมหาลัยเพราะว่าเราอยากเป็นตัวเอง ไม่กล้าบอกที่บ้าน
เอาเหรอแล้วตอนมัธยมทำไงอะ
ใช่ คือมันก็ซอยผมแหละแต่เราก็พยายามแบบ แล้วพี่เบสสัมภาษณ์กูแล้วตอนเนี้ย
<laughs> ธรรมดาปะ
เออนั่นแหละนั่นแหละหมายถึงว่าแบบคือเราพยายามปกปิดพยายามแบบนู่นนี่นั่นซึ่งเราก็ไม่ได้รู้หรอกว่าที่บ้านอะรู้หรือเปล่า
เออ เขาไม่เคยถามเหรอ
ไม่เคยถามไม่เคยมานั่งคุยกันตรงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหนูอะออกเลยพอมหาลัยปุ๊บเราเลือกที่จะออกมาเพราะเราอยากแบบอยากซอยผมอยากแต่งตัวอยากเอออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็กลัวที่จะกลับบ้านใน
อืม เป็นตัวของตัวเอง
character แบบนั้น
อ่าฮะ
เออแล้วก็มีวันหนึ่งคือหนูอะตัดสินใจส่ง message กลับไปหาแม่ไปบอกแม่ว่าเราเป็นงี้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 แล้วก็รอดู feedback เราไม่กล้าโทรไปหรือไปคุยต่อหน้า
อ่าฮะแล้วเขาทำไง
เออทีเนี้ยเลยอยากเขาก็โอเคเขาส่ง message กลับมาด้วยเพราะเขาคงรู้ว่าเราแบบ
ว่า
ไม่กล้าคุยอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
message ก็คือไม่เป็นไรเป็นอะไรก็ได้ก็ขอให้เป็นคนดีก็พออะไร
หรอ
เออ ชวนให้กลับไปอยู่บ้านเพราะว่าแบบ
เขาก็รู้แหละใช่ปะ
เราบอกเขาเออเราบอกเขาว่าเราไม่กล้ากลับบ้านเพราะเราอะอายที่แบบ มันเป็นอย่างเงี้ยมันเหมือนเป็นจุดด่างพร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะตอนนั้นนะที่คิดเออใช่ทีเนี้ยหนูก็เลยอยากรู้ว่าแล้วพี่เบ๊ดอะมี
อ๋อ
moment แบบนั้นไหมที่จะต้องมาเฉลยอะอืม
มีพี่แบบ เหมือนพี่ก็มีแฟนมั้งตั้งแต่มหนึ่งเลยใช่ป่ะ
อ่ะฮะ
แล้วเขาก็จะชอบสงสัยเว้ยว่าแบบ เบ๊ดเป็นทอมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่คือ
เขาถามเหรอ
ถามบ่อยมากแล้วคือแบบบ้านพี่แม่งคือแบบจีนโบราณเพราะพ่อกับแม่พี่เขามีลูกช้ามากเขาเหมือนเป็นอากงพี่อะ
อืม
คือพี่30กว่าเขา70กว่าเนี่ยคือเจนมันต่างกันมากใช่ป่ะแล้วพ่อพี่อะ ก็คือแบบเคยพูดเลยตอนเด็กๆพี่เคยได้ยินเลยว่าแบบ ถ้าบ้านกูมีใครเป็นกระเทยนะ กูจะไล่ออกอะไรอย่างเงี้ยคือแบบพวกคนจีนจัดๆแล้วเราก็ได้ยินมาแล้วทั้งตระกูลไม่มีใครผิดเพศเลยเว้ย
อืม
คือมีพี่คนเดียวแล้วเราก็จะเก็บความรู้สึกอันเนี้ยไว้ในใจว่าแบบหูกลัวมากไม่กล้าแบบ ไม่กล้าที่จะพูดไม่กล้าที่จะบอกไม่กล้าเลยมันก็แบบ พี่ว่ามันเป็นจุดหลักๆในชีวิตเลยนะของทอมหลายๆคนด้วยอะที่ทำให้เขาแม่งแบบ ไม่กล้าเป็นตัวเองแล้วมีความรู้สึกกดดัน
อือฮึ
เออพี่ว่าคนเป็นเยอะนะเวลาที่พี่แบบฟังแบบว่าบางครอบครัวที่แบบพ่อแม่รับได้พ่อแม่น่ารักเนี่ยพี่โคตรรู้สึกดีใจแทนเขาเลยเว้ยแต่พี่เชื่อว่าทอมที่แบบอารมณ์รุนแรง
จริง
ทอมที่ใจร้อนทอมที่แม่งแบบมีแบบความแบบรุนแรงทางจิตใจอะเกิดจากตรงนี้เป็นจุดหลักเลยนะถ้าถามตัวพี่อะเพราะว่าเขาตอนเด็กๆอะเขาต้องแบบคอยแบบว่าไม่กล้าเปิดว่าตัวเองแบบเป็นอย่างนี้ชอบอะไรจะพูดเขาพูดไม่ได้จะอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนมันไม่มี
อืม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  เป็นอย่างนี้อืม
safe space ของตัวเองเว้ยที่พี่รู้สึกเลยนะจนแบบม.4 มั้งพี่รู้สึกแบบไม่ไหวแล้วอะชอบมากดดันถามเนี่ยเป็นหรือเปล่าเนี่ยเป็นหรือเปล่าเนี่ยพี่ม.1
อ่า
เนี่ยพี่เข้าไปเด็กทั้งโรงเรียนสตรีวิทย์รู้หมดว่าพี่เป็นทอม
อืม
แล้วข่าวมันก็ดังออกไปข้างนอกได้ไงก็ไม่รู้พี่ชายพี่เอโบละก็ไปบอกพี่ที่แบบอยู่สตรีวิทย์เหมือนกันว่า ทำไมให้คนอื่นมาคิดว่าน้องตัวเองเป็นทอม แล้วพี่คนนั้นอะก็ไปปล่อยข่าวเว้ยว่าพี่แบบเหมือนอยู่บ้านใส่กระโปรงแล้วความที่เราเป็นทอมอะแล้วเราโดนไปปล่อยข่าวว่าเราอยู่บ้านใส่กระโปรงอะแม่งคือโคตรอายเลยนะเว้ยแต่พี่ไม่ได้ใส่กระโปรงก็จะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
feel บ้านแล้วพี่แบบรู้สึกว่าแบบทำไมต้องมาเจอเรื่องแบบนี้วะ
อ่า ก็คือพูดง่ายๆว่าคือทางพี่โบ๊ทอะก็
ไม่อยากให้คนอื่นคิดว่าน้องเป็นทอม
อ่าก็เหมือนมา protect ว่าเฮ้ยทำไมถึงไปพูด
เออใช่
ว่าเบสเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่เขาก็รับไม่ได้ด้วยนะตอนที่พี่แบบบอกว่าพี่เป็นทอม
โอ๊ยอันนี้เหมือนกันเลย
เออเขาแบบกูแบบไม่เชื่ออะไรอย่างเงี้ยแบบ เธอโตฉันก็3 ปีอะไรเงี้ยก็จะ
เออเออเออ
feel แบบช่วงนึงเขาก็เหมือนแบบ ชายล้วนมั้งเด็กชายล้วนอาจจะไม่ get อะไรเงี้ยมีช่วงนึงก็แบบ
อ่า อืมอืม
suffer หนักช่วงพี่บอกเขาม.4 ม.4 ม.5 ม.6 อะไรเงี้ย
อืม
ก็จะหลอกเขาไงว่าแบบเดี๋ยวเข้ามหาลัยเดี๋ยวเปลี่ยน พูดอย่างนี้จริงๆเพื่อให้มันผ่านไปอ่ะ
อ๋อ อ่า
เออเดี๋ยวเข้ามหาลัยเดี๋ยวเปลี่ยนพอเข้ามา
ขอเป็นก่อนแล้วเดี๋ยวมา <laughs>
ขอเป็นก่อน พูดอย่างนี้เลยเดี๋ยวขอเป็นก่อนแบบสังคมอ่ะเราอยู่ในสังคมนี้อะไรเงี้ย
อืม
เพราะว่าเขาอะไรเป็นหนักกว่าเดิม
<laughs> หนักเลยเพราะมันเป็นตัวเองได้อีกมันแต่งตัวมันไม่ต้องมียูนิฟอร์ม
<laughs> มันสนุกไง เออใช่พี่ก็ไปอยู่บ้านเหมือนกันพี่ก็ออก
อืม
พี่ก็ไปอยู่แบบอยู่ข้างนอกเนี่ยพี่ก็เลยไม่ค่อยสนิทกับที่บ้านเลย
อืมแต่คือ
ใช่ไม่กล้าเป็นตัวของตัวเองขนาดนั้น
แล้วเขา take action เรายังไงอะตอนที่เราแบบ
ช็อกเลยโหยตอนที่แบบอุ้ยเขาร้องไห้นะพ่อแม่พี่อ่ะเออแบบรับไม่ได้อ่ะ
แม่งมาสุดโต่งแล้วอะ จริงเหรอ
กดดันเลย นั่นแหละพี่ก็หลอกเขาไปแบบตะล่อมเรื่อยๆจนแบบเขาก็ค่อยๆรับได้เองอ่ะ แต่ถามทุกวันนี้เขาก็ยังมีหวังว่าพี่จะเปลี่ยนนะแม่พี่นะแต่พ่อพี่ไม่แน่ใจว่ะแต่แม่พี่ก็คือแบบ
อืม
ตอนพี่ตัดหน้าอกเนี้ย
อืม
เขาตอนเขามาจับโดนเนี่ยเขาก็แบบ <gasps> ตกใจเลยแล้วก็แบบแล้วถ้าเกิดจะมีลูกขึ้นมา แล้วจะอะไรอย่างเงี้ย30แล้วว่าพี่ตัดหน้าอกพี่ก็ไม่กล้าบอกที่บ้าน
<laughs> อ่าอ่าอ่า
พี่ตัดสินใจว่าโอเครออายุ30
เขาคิดว่ามันเป็นวัยที่แบบว่าเขาคงไม่มาแบบ
ทำ แบบฉันได้เป็นตัวของฉันแล้วอะคือก็โตแล้วนะ
อ่า ก็คือโตแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้วเออ
30แล้วนะก็น่าจะมีแบบมีสิทธิ์ในการที่จะตัดสินใจทำอะไรด้วยตัวเองได้แล้วนะ
อ่า
ก็ไปทำไม่ได้บอก ไม่บอก ทำอะไรก็ไม่บอกเนี่ย
แล้วตอนรู้ก็คือช็อกหมายถึงว่าตอนรู้
ช็อกไปเลย
ว่าเป็นทอมก็ช็อกรู้ว่าตัดหน้าอกอีกช็อกอีก
ช็อก แบบแม่พี่โอ้โหตกใจเลยอะแบบว่า ออมทำไมไม่เตือนแบท <laughs> ออมตอบว่าอะไรนะแม่ยังเตือนไม่ได้เลยออมเป็นใคร
โอ้โหเออมันก็เอาเรื่องจริงมาคุยกันแหละถูกปะอืม
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เยอะอยู่
เออแต่ว่าด้วยความที่มัน คือก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะเนาะว่าในบ้านมันจะแบบคือ
พี่ว่ามันเป็นนี่เว้ยถ้าพี่แบบมองนะมันจะมีพ่อแม่ ที่เขามองว่าเราเป็นแบบของเขาอะ
อ่า
เขารักเราเออแบบลูกฉันอะฉันอยากให้ลูกฉันเป็นแบบนี้
ฉันสร้างเธอมา อืม
อะไรเงี้ยฉันแต่พี่เคยคุยเหมือนเขาก็กลัวด้วยแหละว่าแบบถ้าเป็นทอมแบบนู่นแล้วมันจะได้แบบ สิทธิในสังคมไม่เท่ากับคนมันจะไม่ได้100%เหมือนคน straight อะอันนี้คือความกลัวของเขาไง
อ่า อ่าอ่า
แล้วเขาก็เอาสิ่งพวกนั้นมาแบบเหมือน
อืม
protect ลูกแหละ
อืมอืม
อ่ะพี่ว่าแบบคนรุ่นพ่อแม่พี่นะ
ก็คือพูดง่ายๆเจตนาเขาก็ไม่ได้ว่าแย
เขารัก่เขาก็คือรักแต่คือมันก็แบบ
เออแต่เขาแค่แบบ
มันไม่ใช่คนสมัยใหม่เขาอาจจะมีความแบบเปิดรับมากขึ้นไง
อ่า
ก็แบบ ก็แค่ยอมรับในตัวตนเดี๋ยวนี้สังคมมันก็นู่นนี่นั่นไงในสมัยรุ่นพ่อแม่พี่เป็นกระเทยแบบโดนประณามไง
อ่า อ่าอ่าก็จริงเขาก็ต้องแอบเขาจะต้องนู่นนี่นั่นอืมอืม
ใช่ป่ะเขาก็กลัวลูกเขาจะต้องโดนแบบนั้น ใช่แต่ว่าแบบ ไม่รู้ว่ะพี่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะคนพี่ว่าเชื่อนะว่าแบบมันจะต้องมีเด็กที่ suffer กับเรื่องพวกนี้เยอะ
อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่พี่แบบรู้สึกได้ว่าแบบว่าวันหนึ่งเขาก็จะค่อยๆทำใจยอมรับไปได้เองอ่ะมันก็คือเพราะว่าเราดูแลตัวเองได้ไหม
อ่าใช่
แต่อย่างพี่ตัดหน้าอกเนี่ยพี่ก็ไม่ได้เอาเงินเขาไงพี่ก็ทำของพี่เอง
อืม
เข้าใจปะพี่ก็แบบก็มันก็ชีวิตฉันนะอะไรอ่ะเออสักวันหนึ่งเธอเสียใจเธอก็ต้องเธอเป็นหน้าที่ของเธอที่ต้องรับให้ได้เพราะมันคือตัวฉันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า เออเออเออ
อะไรประมาณนั้นนะพี่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ต้อง
ก็จริง
back กลับมาที่ตัวเองก่อน
อืม
อืม
มันต้องมีทุกคนเลยเนาะเรื่องพวกเนี้ยเพราะว่าหนูก็แค่รู้สึกว่าแบบเราก็ผ่านมาตรงนั้นเราแม่งแบบตอนนั้นอึดอัดมากแบบมากมันมีช่วงที่แบบ
จริง
ท้อมากรู้สึกอยากกลับบ้านมากเลยแต่ไม่กล้ากลับเพราะว่าสภาพกูเป็นแบบนี้ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันเลยแบบ
อืมอืม อืม
เออทุกคนน่าจะเคยเจอ
อืมพี่ว่าพอพ่อแม่อะไม่ได้รับลูกที่เป็นลูกได้แบบ100%ลูกอะ นั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้ผลักเขาออกไปเว้ย
อ่ะถูก
เลยพี่ก็ไม่สนิทกับที่บ้าน
อืม อืม
ขนาดนั้นแต่คนดูในโซเชียลอย่างเงี้ยก็คิดว่าครอบครัวพี่แบบสนิทกันนะ
อืม
มันก็จะแบบในระยะหนึ่งแบบว่า เป็น Facebook อะไรพวกเนี้ยพี่ก็บอกนะ
อ๋อเออเออเออหนู
เข้าใจเขาคือพี่ไม่ได้เป็นอะไรแต่ถ้าเขารู้แล้วเขาเป็นทุกข์เขาก็ไม่ต้องรู้ในมุมพี่
อ่ะถูกถูกถูก
คือเขาเป็นคนที่ทุกข์ไงพี่ไม่ได้ทุกข์ไงก็ไม่ต้องเห็นอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เป็น
เออ
feel อย่างนั้น
ก็ไม่ให้เขาเห็นดีกว่า
เออถ้าเขาทุกข์อ่ะ
จะได้ไม่ต้องอ่า
พี่ไม่ได้ทุกข์ซะหน่อย
เออทำไมวะหนูก็เคยบอก
แต่มีช่วงหนึ่งที่เขา suffer มากเลยนะแบบทำไมอ่ะทำไมพ่อแม่ต้องมานั่งจับผิดต้องมานั่งแบบยุ่งกับชีวิตเรานู่นนี่นั่นพี่เคยเป็น
อืม อืม
ต่อมาพี่ก็เอาเลยบล็อก
แต่คือหนูต่างนิดนึงตรงที่ว่าหนูคิดไปเอง
อืม
ตรงที่ว่าจริงๆอ่ะพ่อกับแม่ไม่ได้คิดอะไรเลยมึงอยากเป็นอะไรมึงก็เป็น
อืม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 
แต่เรากลัวไปเองพี่นึกออกปะเรากลัวไปเองเราคิดไปเองเพราะในบ้านมันไม่ม
อืม กลัวว่าเขาจะอย่างนั้นกลัวว่าเขาจะอย่างนี้อย่างเงี้ยเหรอ
ี ในบ้านไม่ได้มีใครเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเอออากงอาม่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันแบบ
อืม อืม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 
มันดูแบบไม่ได้มั้งถ้าเป็นแล้วมันจะยังไงเพราะตอนเด็กเราเคยขอเรียนมวย เขาก็ว่าเราอย่างเงี้ย
ทำไมอะเขาว่าอะไร
จะไปต่อยมวยอะไรเป็นเด็กผู้หญิงอ่ะเอาละ
อ่าเข้าใจเข้าใจ
เดี๋ยวขอเรียนรอดออย่างเงี้ย จะไปเรียนทำไมมันตากแดดเราต้องรักษาตัวเองดูแลผิวดู
อ่า
เราก็แบบเอาละเขาไม่เปิดแล้วอะไรเงี้ยแล้วเราก็คิดไปเอง
อ่าฮะ
คือคนอื่นอะในบ้านอะเป็นไงไม่รู้แต่คือพ่อกับแม่ไม่ได้คิดอะไรเลย
เข้าใจ
แต่เราแค่กลัวเขาแบบอายหรือเปล่าที่มีเราเป็นอย่างนี้แล้วคือคิดไปเอง
แต่มันก็แสดงว่ามันก็ต้องมีอะไรที่ทำให้ก้าวรู้สึกว่าแบบการเป็นทอมเป็นเรื่องที่ไม่ดีเว้ย
คือมันมีช่วงที่ทะเลาะกับพี่ชาย
อ่า
เรื่องอะไรไม่รู้จำไม่ได้นานมากแล้วแต่มันมีประโยคนึงที่เราฝังว่าเขาพิมพ์มาใน
อือฮึ
MSN กูยังไม่รู้เลยน้องกูเป็นเพศอะไร
เฮ้ยมีพี่ก็เคย
เงี้ยแล้วเราก็เลยแบบช็อกว่าแบบว่าทำไมอ่ะกูเป็นอะไรแล้วกูผิดหรอ
เออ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 
อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า กูไม่บอกแล้วกันกูไปดีกว่ากูแบบ
อืมพี่ต่อกูเป็นทอม
จริงเหรอหนูไม่กล้าไงคือ
ตอบ แล้วเนี่ยตอนม.4 แหละที่แบบ
เออหนูก็เหมือนจะ
สุดเป็นอะไรกันแน่เนี่ยนอม <laughs> โมโหอ่ะถามอยู่ได้
เออ เออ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 
คือแบบ จริงๆแล้วแต่สมัยนะพี่ก็เห็นแบบดีนะที่แบบว่าเขาพยายามจะรณรงค์ว่าแบบว่าอยู่ต้องแบบไม่ไป force อะให้เด็กต้อง come out อะมันไม่จำเป็นจะต้องมีวันที่อยู่ต้อง come out เลยเว้ย
ถูกเป็นก็เป็นไปไม่ต้องมานั่งประกาศอืม
เพราะสมัยเนี้ยแบบ เออก็บอกให้เขาเป็นธรรมชาติไม่ต้องมานั่งแบบ label ว่า นี่เป็นทอม อันนี้เป็นตุ๊ด ไม่ต้องเลยเว้ยแต่สมัยก่อนมันไม่ได้ไง
อืมอืม เออต้องชัดเจนซะด้วยดิ <laughs> เออ
นั่นแหละ ต้องชัดเจนซะด้วยต้องเลือกซะด้วยสิ เลือกยากเลยทีนี้
ทำไมตอนนี้กูยังไม่เลือกไม่ได้เลยต้องพูดแล้วอย่างเงี้ยเออแล้ว
<laughs> เออใช่
คือด้วยความที่พอมันเป็นอย่างเงี้ย
อืม
แล้วบวกกับพี่อ่ะต้องทำธุรกิจในบ้านอีก
อืม
มันมีแรงกดดันมันมีสภาวะตรงนั้นเยอะไหมแล้วพี่จัดการกับตรงนั้นยังไง
โคตรเยอะ แรกๆนี่คือแบบ พี่เหมือนแบบมันไม่ใช่ชีวิตพี่เลยอะคือพี่อะตัดสินใจเรียนดีไซน์เว้ย
อ่าฮะ
เพราะว่าพี่คิดว่ามันไกลมากจากมวย แล้ววันนั้นพี่คิดว่ามันไกลมากเพราะทุกคนจะเรียน business เรียนกฎหมาย
อ่า
เรียนการตลาดไปทางนั้นก็หมดเลยพี่ว่าโอ้ฉันไปดีไซน์แล้วถึงวันพี่คิดต่อว่าพี่จะไปอยู่ที่อื่นจะไปอยู่เมืองนอกจะไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วอยู่ดีวันหนึ่งเว้ยเขาก็ให้พี่ไปช่วยแบบออกแบบโลโก้ออกแบบนู่นนี่นั่นอ่ะแล้วมันค่อยๆอยู่ดีมันโดนค่อยๆโดนดึงเข้าไปใช่ปะ แล้วมันเหมือนแบบ พอพี่ต้องไปอยู่ในสังคมที่มันเป็นผู้ชายมากๆคือแบบนักมวยเทรนเนอร์ญาติพี่ที่ทำงานทั้งหมดก็เป็นผู้ชายหมดเป็นเฮียคนนั้นเฮียคนนี้อะไรอย่างเงี้ยทุกคนนั่นคือความคิดแบบชายแท้อะอะไร feel ป่ะ
อ่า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 
แล้วพี่ก็จะเป็นคนแบบจริงๆความคิดพี่มันจะแบบเหมือนหลุดกรอบหน่อยนึงเว้ย
อือฮึ
แรกๆเหมือนแบบ สมมติว่าพี่คิดสิ่งเนี้ยขึ้นมา มันไม่ได้มีใคร accept กับความคิดพี่เพราะฉะนั้นพี่ต้องทำทุกอย่างเพื่อพิสูจน์ความคิดเนี้ยว่ามันถูก
อือฮึ อืม
เพราะฉะนั้นงานของพี่อะมันไม่ใช่แค่ไอเดียไง มันคือไอเดียแล้วคือแบบมึงคิดหนึ่งใช่ไหมแล้วทำจนถึงจบอะแล้วมันไม่มีคน
อืม
support มันเลยหนักตรงนั้นเลย
เหมือนเราต้องคิดเอง support ตัวเองเพื่อให้เขายอมรับในสิ่งอ่า
เพื่อพิสูจน์ตัวเอง หลายปีนะแบบ เป็น10 ปีนะกว่าที่จะแบบพูดอะไรแล้วฟังอะ
อืม อือฮึ
ที่แบบเออยอมรับว่าเอ้ยอ๋อมันมีแนวคิดแบบนี้ทำแบบนี้ได้อะไรเงี้ย
อืมอืมสุดยอดมากเลยอะถ้าเป็นหนูหนูคงแบบว่ารับแรงกดดันไม่ไหวมั้งหรือไงไม่รู้อะ
โอ้โหแรกๆพี่ก็เพ้อเจ้อเหมือนนะแบบว่า
อือหือ
ประชุมเสร็จกินยา พูดได้ป่าวะเนี่ยยานอนอะไรแบบเป็นซึมเศร้าอ่ะแบบว่า
อ่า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 
trigger warning นะคะไม่ดีอะไรเงี้ยแบบหาจิตแพทย์กินยาให้ตัวเองหลับ
อ่าอ่า อืม
คือมันแบบรับโลกความจริงไม่ได้ไปเลยเว้ย
อ่า
แล้วมันก็ไม่ได้มีผู้ใหญ่ที่จะมานั่งคอยแบบ พูดคุยด้วยนะแบบ
ไม่เป็นไรนะหรืออะไรก็ตามแต่
lead ว่าแบบนู่นนี่นั่นไม่มีอ่ะมันก็เลยแบบว่าเป็นช่วงที่แบบโหต้องค้นหาแบบหา
อืม
balance อะที่เมื่อกี้พี่บอกก้าวแหละมันเป็นช่วงที่เราต้องหา
อืม
balance ด้วยตัวเราเองด้วยนะ
อืมอืม
เพราะเราก็ไม่รู้ว่าทางไหนหรอกมันก็ต้องลองทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้พี่ burnout เว้ย
สุดยอด
มีเมื่อแบบ
อืม
2-3 ปีที่แล้วอยู่ดีพี่ก็ burnout ไปเลย
อ่า
แล้วพอพี่ไปแก้สะกดจิตแก้ตอนหลังพี่สะกดจิตเอาใช่ไม่ได้กินยาอะไรเงี้ย มันก็เลยไปเจอปมว่าพี่อะรู้สึกว่าแบบไม่ใช่รู้สึกหรอกมันคือความที่จะต้องพิสูจน์ตัวเองตั้งแต่เด็กว่าฉันเป็นทอมอะมันเป็นได้นะ เป็นทอมไม่ผิดนะ เข้ามหาลัยเป็นอย่างนี้ความคิดแบบนี้ได้นะเนี่ยพิสูจน์มาตลอดจนมันดูวันดีวันนึงมันรู้สึกว่าไม่อยากทำอะไรแล้วเว้ย burnout เพราะมันไม่อยากพิสูจน์อะไรแล้วอะ
อ่า อ่าอ่า
ไม่อยากอยู่เฉย
เหมือนทำไมการที่กูเป็นกูกูต้อง
ๆมันเหนื่อยจังวะ
พูบนู่นพูบนี่เยอะแยะไปหมดอ่าอ่า
ใช่มันเหนื่อยจังวะชีวิตกูเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็โอเคตอนนี้ก็โอเคขึ้นเยอะแหละ
อันนี้คือโอเคแล้วดีแล้ว
ใช่ก็แบบไม่โฮออนอะไรความคิดไม่ได้โฮออนแบบความต้องการคนอื่นอะ
อ่า อ่า ก็คือเราก็เป็นเรา
ทุกคนมีหน้าที่รับผิดชอบชีวิตตัวเอง
อืม ดีเยี่ยมเลิศเลิศมากอืม
และหน้าที่ของตัวเอง แต่มันก็ยากกว่าอยู่กว่าจะแบบหา balance ได้
อืม
ใช่
ที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลเลยอะมันรู้สึกว่าในบางช่วงเวลาเรารู้สึกว่าเหมือนเราอยู่คนเดียวเราต้องผ่านทุกอย่างไปคนเดียวเงี้ย
ตลอดเวลา
อืม
ไม่ใช่แค่บางช่วงคือตลอดเวลา
เออมันก็มีโหวงอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้ว
ใช่ใช่
ตัวพี่เบสเองอะคิดว่าการมีคนข้างๆสักหนึ่งคนหรือการที่มีคนเข้าใจมีคน support เรามันสำคัญไหม
มากถ้าเกิดถามพี่เลยนะตั้งแต่เป็นวัยรุ่นแล้วกัน พี่ยึดเพื่อน เป็นหลัก เพื่อนคือครอบครัว
อ่า
ก็คือแบบโห100%รักเพื่อนมากใช่ป่ะเพราะมันคือแบบสุดท้ายแล้วคนเรามันต้องการ safe space เว้ย
อ่า
ที่ที่เรียกว่าบ้านอ่ะมันอาจจะไม่ใช่ที่บ้านไง
อ่าถูก
บ้านมันคือความรู้สึกในใจนะเว้ยที่แบบอยู่ที่นี่แล้วรู้สึกแบบเราสบายตัวสบายใจอ่ะ
อืม เป็นบ้านอ่า
แบบว่าแล้วพอโตมาก็แบบแฟนซึ่งแฟนกว่าจะเจอแฟนที่ดีได้อ่ะมันก็แบบ
อืม
ก็ผ่านมาเยอะอยู่นะแบบว่า
ก็เจอไอ้นู่นเจอไอ้นี่เจอไอ้นั่นมาก่อน
มันก็ต้องแบบ มันก็ไม่ค่อยจะชัวร์ว่าแบบมึงจะ ไหวไหมวะอะไรเงี้ย
อืมอืม
จนแบบทุกวันนี้พี่ก็ว่าแบบสุดท้ายแล้วเราก็ต้องสร้างครอบครัวของตัวเราเองด้วย
อ่าฮะ
แบบหมา
อืม
แฟนเพื่อนแบบ small circle เล็กๆไม่ต้องเยอะอะแบบมันไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนเยอะนะเว้ย
กลุ่มหนึ่งอ่าอืม อืม
ตอนเราเป็นวัยรุ่นเงี้ยเราจะรู้สึกว่าแบบ connection มันสำคัญมากซึ่งมันก็สำคัญนะแต่แบบ
สำคัญอ่ะ อ่า
มันไม่ได้แปลว่าเราจะต้องยึดเขาทุกคนว่าเขาคือเพื่อนแบบ
อืม
เนอะปะคนรู้จักกับเพื่อนมันต้องแยกให้ออกไง
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเมื่อก่อนพี่ยึดหมดใครเข้ามาในชีวิตเรียกว่าเพื่อนก็คือรักแบบเพื่อน ให้แบบร้อยหมดอย่างเงี้ย
อืม
พอโตมาก็เลยแบบรู้ว่าแบบ ก็แค่แบบ small circle แล้วก็ส่วนคนอื่นก็เจอก็แบบ
อืม
ปะปายเนี่ย
อ่า
เรียกว่าความสัมพันธ์แบบจุ่ม จิ้มจุ่ม
อ่าอ่าอ่าก็คือว่า
เออก็จุ่มกันแล้วก็แยกอย่างเงี้ย
อ่า อืมอืมเพราะว่าถ้าสมมติว่าเป็นเราแบบ
จิ้มจุ่ม
มีแค่ที่เข้าใจหรือว่ามันสามารถเปิดใจคุยกันได้ทุกเรื่องอะไรอย่างงี้ไหมมันก็โอเคแล้วใช่ไหมแค่นั้น
อืม พี่ว่าเหมือนแบบในถ้าเป็นเมื่อก่อนนะตอนนี้พี่ก็เปลี่ยนไปเยอะถ้าเป็นเมื่อก่อนเวลาที่เรามีปัญหาเรารู้สึกว่าเราอยากระบาย
อ่า
อยากจะได้แบบคนที่แม่งแบบ เข้าข้างอะ
อ่า
ความรู้สึกมันต้องมีคนแบบอยากเข้าให้เข้าข้างว่าแบบเฮ้ยมึงคิดเออมึงแม่งน่าสงสารว่ะมึงไม่อย่างนั้นอย่างนี้เห็นใจเราหน่อยอะไรอย่างเงี้ยในวันที่เราแบบอยากพิงอะเราก็อยากได้แบบคนพิงใช่ป่ะแต่ถ้าถามพี่ทุกวันนี้เหรอ
อ่า
พี่ไม่รู้สึกว่าพี่อยากเล่าอะไรให้ใครฟังเลยเว้ย
อืม
เพราะว่าแบบ พี่แค่รู้สึกว่าแบบในวันที่เหนื่อยหรือก็พัก ก็แบบหาที่ที่มันแบบไม่ ไปพักอะไปแบบไปเที่ยวไปนู่นนี่นั่นอยู่กับแฟนสักคนนึงอยู่กับเพื่อนสักคนนึงอะไรเงี้ยไม่จำเป็นจะต้องแบบ
อ่าอยู่กับตัวเอง อืม
โหแบบ โทรหาคนนู้นคนนี้แบบเมื่อก่อนแล้วนะมันจะไม่เป็นแบบนั้นแหละอาจจะแก่ขึ้นมั้งพี่ว่า
นู่นนี่อ่า ก็จริงพี่
ใช่ปะ
เรื่องอายุแม่งมีผล
ตอนเด็กๆแม่งแบบโหใจมันร้อนมากอะมึงนู่นนี่นั่นดำอารมณ์ดำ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 อะไรเงี้ยทุกวันนี้แม่งเป็นอยู่เลยพ่อแม่พี่
อืมอืมอืม อ่า
ทะเลาะกันพ่อแม่ทะเลาะกันโทรมา หาพวกไง
อ่า
พี่ก็จะมองเขาแล้วพี่ก็เหมือนเราตอนเป็นเด็กๆว่ะ
อ่าอ่า
แต่แบบเหมือนแบบก็เลยรับรู้ว่าแบบจริงๆแล้วมันไม่มีใครชอบโดนดำอารมณ์ไป
อืม
เนกอะปะ
ถูก
แบบถ้าเราแบบนั่งคุยกันอะพี่ว่ามันโอเคนะแต่การที่แบบโทรไปแล้วแบบดำดำดำเพื่อที่จะแบบ
อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นใส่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 อืมอืม
พี่ว่ามันไม่โอเคถ้าถามพี่
เออก็จริง
พี่ก็เลยอยู่เฉยๆว่าพอพี่มีเรื่องที่ว่าพี่ก็เฉยๆนั่งนอน
คือมันอาจจะเป็นเพราะว่าพอเราโตแล้วเราก็มองมองในมุมของคนฟังด้วยด้วยหรือเปล่าว่าแบบมันจะอยากฟังกูจริงๆ
ใช่ ประโยชน์ของคนฟังคืออะไรอะ
เออก็จริง
นอกจากรับฟัง
อืม
เข้าใจปะ
อืมอืม
แล้วเรา ดีขึ้นจริงเหรอวะการที่เราแบบโทรไปแบบบราอะไรเขาเนี่ย
อ่า
แล้วกลายว่าเขาไม่ได้เป็นอะไรนะแต่เราเอาไอ้สิ่งเนี้ยอารมณ์ของเรา
ไปใส่เขาอืม
ไปใส่เขาอย่างเงี้ยพี่ก็เลยแบบจะแบบก็ไม่ได้ปัญหาเรามันก็สุดท้ายมันเดี๋ยวมันก็หายมันก็ผ่านไปอะไรเงี้ย
อืม
ก็ไม่ต้องไปจับอารมณ์เร็วบวชด้วยมั้งบวชเยอะบวชสองรอบไง
อ๋อเออ อ่าอ่าอ่า
เมื่อก่อนจะจับอารมณ์เร็วจับ energy เร็วอะไรก็เอามาโฮไว้หมดอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ก็จะแบบอ๋อก็ปล่อย
อ่า อะไรปล่อยได้ก็ปล่อยอืม
ใช่ ก็เลยไม่ค่อยทำอะไรเลยวันนั้นปล่อยไปซะหมด
ทำหน่อย
ทำหน่อย
YouTube อะกลับมาทำหน่อย
ทำหน่อยนิดหน่อย
อืม งั้นเอาอย่างนี้อยากให้พี่เบ๊ดอะลองฝากแนวคิดการใช้ชีวิตในสไตล์ของพี่เบส
อืม
ให้ผู้ชมที่ดูอยู่เผื่อเขาแบบยังหาจุดไม่เจอว่าทุกวันนี้กูจะใช้ชีวิตไปในทิศทางไหนดีอะไรเงี้ยอาจจะยังล่องลอยอยู่หรืออะไรก็ตามแต่อะไรเงี้ยอืมลองฝากอะไรนิด
หืมพี่ว่ามันยากตรงที่ว่ามันแล้วแต่ช่วงวัยเว้ย ถ้าถามพี่อ่ะก็ explore ไปเถอะ เพราะแบบเหมือนแบบพี่แบบมีช่วงก่อนหน้าเนี่ยพี่รู้สึกว่าแบบ พี่ชอบความนิ่งมากใช่ป่ะแบบนิ่งๆเฉยๆไม่ต้องแบบ ขึ้นลงแบบ roller coaster เหมือนเมื่อก่อนแล้วก็มีช่วงหนึ่งที่พี่แม่งรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมช่วงนี้ใจกูแม่งแบบร้อนรนร้อนรนวะอะไรเงี้ยแล้วพี่ก็เลยรับรู้ไว้ว่าแบบว่าบางครั้งการที่เรา lose balance อ่ะ มันคือหนทางของการที่เราจะหา balance เจอเว้ย
อืม
มันไม่ใช่ว่าชีวิตมันจะอยู่อย่างเงี้ยไปตลอดแต่มันต้องมีการแบบไปซ้าย พออ๋อมันเริ่มซ้ายเกินไปแล้วก็ค่อยๆตบกลับมาขวา
อืม
มันคือการ lose balance อะเพื่อหา balance เว้ย
อ่าอ่าอ่า อืม
สุดท้ายแล้วเราก็ไม่รู้หรอกว่าแบบ balance ของเรามันคืออะไรอะ
อืม
มันก็ต้อง explore นั่นแหละ ได้เนาะ เก่งเก่งว่ะ
<laughs> เก่ง
เออ
เก่งมากอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวขอของขวัญน่ารักน่ารัก ให้กรุบกริบ
นั่นคือ
ได้ใช้แน่หรือเปล่า เอาเนี้ยไปเก็บเอาใช้
อะไรวะแก้วเหรอ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ไหนดูซิโชว์สิ
เพราะว่าอันนี้คือก็ตั้งใจทำมาให้
โห สั่งผลิตมาเพื่อให้แขกรับเชิญเลยเหรอ
ใช่อยากให้แขกรับเชิญ ได้ทุกคนเป็นแขกรับเชิญคนแรกนะคะที่แกะ
แกะโชว์สิเอ้า
<laughs>
ฉันจะแอบไว้คนเดียวทำไมฉันก็แกะให้เขาเห็นเลยว่าเธออุตส่าห์ตั้งใจทำ
ใช่อันนี้ก็ตั้งใจทำเพราะว่ารู้สึกว่าอยากให้แบบ
ไงนี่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 
ให้ได้อะไรกลับไปด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าอุตส่าห์เอา
เออ
สาระความรู้หรือว่าแบบทุกอย่างไว้ทรง mindset มา ทุ่มให้เราตรงนี้แล้วเราก็เลยแบบมีอะไรเล็กๆน้อยๆกลับไปให้นิดนึง
อ๋อได้ประโยชน์ไหมจากการที่พี่มาวันนี้
ได้มากเลย
ได้มากเลยนะ
นี่ยังตื่นเต้นอยู่เลยเนี่ย
ถ่ายครึ่งชั่วโมงละ
น่าดิอย่างนี้วันนี้ก็ขอบคุณพี่เบ๊ดมากๆเลยที่ให้เกียรติมาในรายการของเราเนาะแล้วก็มาแชร์เรื่องราวหลายๆอย่างที่คิดว่าหลายคนก็คงเคยเจอแล้วก็ไม่รู้ว่าจะออกทางไหนดีหนี
อืม
ออกจากปัญหาตรงนั้นหรือจัดการปัญหาตรงนั้นยังไงดีอะไรเงี้ยวันนี้ก็ได้อะไรเยอะมากเนาะแล้วก็
อือฮึ อืม
Nice to meet you นะคะ
ไปทวิตอยู่ค่ะ
<laughs> น่ารักอ่ะเขินอ้าว
สปอนเซอร์เข้าได้นะคะ
<laughs> ยังไงก็ฝากติดตามพี่เบ๊ดไปด้วยนะคะแล้วก็ มีอะไรที่อยากพูดคุยกับเราเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้เลย EP ต่อๆไปอยากให้คุยกับใครหรือว่าอยากมีอะไรที่อยากให้ก้าวทำนะคะก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับแล้วก็ฝากติดตามรายการ Nice to Meet You ทุก EP ของเราด้วยนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 10 เนาะแล้วเดี๋ยวก็มารอลุ้นในเฟสถัดไปว่ามันจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับ เย้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับทำไงอ่ะเลยเวลาแล้วอ่ะ
เราพี่ต้องห้ามพูดยาวเหรอ
<laughs> สักชั่วโมงหนึ่ง
ได้คุยได้